สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่ช่อง THESPORTOFBOY ในเกม Roblox Ikea นั่นเองวู้
เย้ คุณดูหลังผมสิ
คลิปนี้ อะไรครับ โอ้ย เป็นลูกโป่งเหรอ คลิปนี้เราแปลกใหม่นิดนึง เรามาอยู่ใน S S C P สองศูนย์ศูนย์แปด แต่ว่าเป็น หนึ่งร้อย player โอ้โห
ก็จะเยอะนิดนึงเมื่อกี้แบบ
เยอะนิดนึง ใช่ เซิร์ฟเวอร์ส่วนใหญ่อะในอีกา มีแต่คนเล่นบนโทรศัพท์ ไม่ค่อยมีคนจะเล่นในคอมสักเท่าไหร่
ผมจะ very lag มากแล้วเนี่ย
<laughs> เราจะสร้างบ้านแบบเป็นชั้นเดียวนะคะทุกคนก็คือบ้าน
สองชั้น
basic ชั้นเดียวพอ
ทำได้ไหมโอ้มันเล็กอะ มันเล็กอะ
เดี๋ยวผมขอ
ถ้าถ้าชั้นเดียวต้องไปประมาณตรงนี้นะ
ใช่ใช่ชั้นเดียวต้องไปไกลๆนิดนึงนี่มันมาช่วยหรือว่ามันทำอะไรเนี่ย
ไป สองตัวสองตัวสองตัว
ไม่เป็นไร โห กันอยู่ร่วมกันอาจจะหัวร้อนนิดนึง โดยที่มันมาพังบ้านเรานี่แหละ
มันจะตายแล้วนะคุณเพราะว่าแบบ
อืม
อาหาร
อ่าฮะ
สองตัวบุกบ้าน
โอ้โห มันมาช่วยอะไรเนี่ย
เออ
เฮ้ย โอ้ย หัวอุ่น ออกไปเลยแก นี่มันไม่ใช่บ้านแก
หัวอุ่น
อุ่นๆ ไม่ร้อนมาก หรือร้อนแล้ว อุ้ยเดี๋ยว อะไรเนี่ย Hello you are currency at History เอฟ สาม ทำไมอะ เอฟ สาม ทำไม งงเหมือนกันในคำนี้ ผมคิดว่าบ้านสองหลังน่าจะไม่ใช่สิ่งที่ดีแน่นอน
นึกว่าแกฟู
แบะ ทุกคนตอนนี้ตอนคืนแล้วนะครับ ก็ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะไม่ค่อยมีอีเกียสักตัวหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมขอไปดูหน่อยนะ แล้วผมมักมักไม่พอไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงว่าผมจะหายไปไหน ตอนนี้ก็คือแบบว่าผมยังหาอีเกียไม่ตัวสักตัวหนึ่งไม่เจอเลย ไม่สนุกเลยอะเอาจริงอะ
ไม่ตัว เอ็กคิวมีมาตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังคุณอะ
ฮะ เอ้า มาจากไหนอะ ไป โอ้โห โอ้โห
ผมกลับไปก่อนนะบายก็ได้
อ่ะ ฮ่า คุณคุณเอกคิวมี
เออคุณมันอุดบ้านอะ
คุณเอกคิวมีครับ คุณเอกคิวมีครับ เออ คุณเอ็น คุณเอกคิวมี อีกตัวหนึ่ง
คุณไม่อุดบ้านอะ
แป๊บนึง แป๊บนึง คุณ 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 คุณดูเอกคิวมีดิ โอ้โห สมองนี่แบบลบห้า ไอ คิว ได้ ดูดิ คุณดูดิ คุณ ดูก่อน สมองลบห้า ไอ คิว เมื่อกี้มันติดกล่อง ตามมา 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 ปากลัวขึ้นมาได้ดิ มา ขึ้นมา เออ ขึ้นมาไม่ได้ มาเดี๋ยวครับ ฉันเล่นกล้ามมา หนึ่งพัน ปี เพื่อที่ว่าจะมาตบพนักงานอีเกียอีกตัวหนึ่งนั่นแหละ ไม่ใช่ ตบ player ไม่ใช่เหรอ ที่มันบุ้มอยู่ตอนคืน ไอตัวนี้ก็ตบอยู่ได้ เดี๋ยวตบเลย
ออกไปได้นะ
อุ้ย หนึ่งล้าน ไอ คิว จริงๆแล้วไอตัวเนี้ย อืม จะตาย อืม จะตาย กับ โอ้โห เยี่ยม
เออดีนะผมกลับได้ก่อน คือเล่นในคอมมันยากมาก
เหรอ
ใครที่ไม่เคยเล่นในคอมนะคะ ดูที่จอคุณหนูนะ
อย่าอุด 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 อย่าอุดนะคุณ อย่าอุด อย่าอุด ขอร้อง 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 ผมออกบ้านก่อนละ บ๊ายบาย
คุณมันมีช้างตัวนึง ลอยฟ้า คุณในบ้านนี้จริงๆนะแบบที่คุณบอกเลย ชักลอยฟ้า
ใช่
โต๊ะลอยฟ้า ยิ่งเข้าไปใหญ่ โต๊ะลอยฟ้าแบบ
ทุกอย่างลอยฟ้าเอาจริงมัน
เหมือนอยู่ในยานอวกาศอะพูดง่ายๆ
เออมันอยู่ในยานอวกาศอะเออ
โอ้ยว่าอะไรของมันเนี่ย
เออ
อ้าวมันมันมาแล้วคุณ
<laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยนะ อือหือคุณคุณคุณวิ่งหนีเหรอ แต่ข้างหลังไม่มีอีเกียสักตัวเลยนะ คุณดูดิข้างหลังไม่มีอีเกียสักตัวเลยนะเอ้าคุณทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยคุณผมติดอยู่ข้างใต้ อุ้ย
เอ้ยผมเข้าได้นะ ผมเข้าได้นะ เนี่ยแค่กดเนี่ย ต้องให้ต้องให้อาจารย์สอนนะเนี่ยแค่เนี้ยแค่กดตัว
แค่กดชิปเหรอ
C แล้วก็เข้าไป อุ้ยกด C แล้วก็วิ่งเข้าไป
กดซีแล้วก็ชิป
นั่นแหละ C C ก็คือแบบว่าการยองนั่งยองอะไรประมาณนี้โค้ชนั่นแหละ
คุณผมออกไม่ได้อะ
อ่ะ นั่นแหละ ช่างมัน โอเคออกได้ละ
ได้แล้วได้แล้ว กด spacebar รัวๆ
อือหือ ถ้ามันตบผมอีกทีนึงนี่ผมตายแน่เลย
วิผมขึ้นมาข้างบน
เอ้ย ไอตัวโอ้โอ้โอ้หน้ามืดคันตา หน้ามืดคันตาขอเข้าบ้านก่อน โอ้ไม่ได้แล้ว ไม่ได้การแล้วไง ไม่ได้การแล้วไง ผมหน้ามืดคันตา ทุกคน ขอกิน กินอาหารก่อน หน้ามืดคันตา หน้ามืดคันตา โอ้นั่นไม่หายหน้ามืดคันตา ทุกคน ใครมียาขอหน่อย ใครมียาใครก็ได้ ใครก็ได้ โอ้โห หน้ามืดคันตา ใครจะเป็นลมใช้เปปเปอร์มินฟิลไม่ได้โฆษณา โอ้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 ยใครก็ได้ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย คุณนิดาช่วยได้ไหม ช่วยได้ ช่วยได้ไหม คุณนิดา คุณนิดาช่วยผมก่อน โอ้โห
แป๊บนึงนะผมกำลังงงอยู่กับการเล่นเนี่ย มันยากมาก
โอ้โห คุณคุณออกมาข้างนอกก่อนผมน้ำมืดคันตาเนี่ย
มันเล่นยาก
เนี่ยน้ำมืดคันตา
นี่ไม่ครูครูมาข้างใต้นี้ก่อน
ไหนคุณมียาไหมอะ
ไม่มี
เอ้า แล้วคุณจะเรียกผมมาทำไมเนี่ย มันเปลืองเวลา อืมน้ำมืดคันตาคุณ
คุณจับมาหามาให้ผมได้นะ
ไม่มีอาหารแล้ว
เนาะ
<laughs> ไม่มีอาหารแล้วใช้ไปหมดแล้วยังไม่หายน้ำมืดคันตาสักที อีเกีย โอ้โห อีเกีย ผมต้องตบมันก่อน ไม่งั้นมันตบผมแน่ โอ้ยหล่น ไม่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 
เดี๋ยวผม steal เดี๋ยวผมไป steal อาหารจากบ้านคนอื่นก่อน
ขโมยอาหารสินะ ผมสงสัยจริงๆเลยว่าถ้าเราโยนโยนโยนพวกนี้ใส่อีเกีย มันก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่นะ อีเกีย อีเกียตบเลยสิ จะตายแล้วเนี่ย โอ้โห มันไม่ตบเลย
เดี๋ยวผมจะไป steal อาหารจากบ้านคนอื่นดีกว่า
โอเค โอ้เออไอตัวนี้
เรียน
ฉันต้องทำงานโดยการตบ player ในนี้ แต่ แต่แกไม่ตบฉัน มันก็ตบแล้วอะเออ ดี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  ทุกคนครับ ตอนนี้ผมถึงบ้านแล้วนะครับ ตอนเนี้ย ก็ไม่รู้ว่าตอนคุณนิดาดูได้ไหมอ๋อคุณนิดารู้ไม่ได้ รู้ไม่ได้นี่นะว่าตอนนี้มันเหลืออีกกี่วิไปนะ คุณนี่อยู่ไหนอะผมไม่เห็นคุณเลย
ผมก็ผมกำลังวิ่งกลับบ้าน ผมไม่ตายนะ แต่เลือดเหลือยี่สิบเจ็ดแล้วนะ
<laughs> โดนอีเกียตบอีกสองทีตาย
คุณไม่ต้อง ผมมี waypoint
เอาโอเคเฮ้ยคุณยินดีต้อนรับกลับบ้านนะ
เออตอนรับกลับบ้าน ตอนนี้เอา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 
<laughs>
medic เขาให้ผมก่อน
โอเคผม
อีเกียอยู่ในบ้าน
อีเกียอยู่ในบ้าน
ยินดีต้อนรับครับ
เหมือนมันเป็นเจ้าบ้านเอาจริงไว้ตัวเนี้ย
ไอตัวนี้ตกไม่ยัง
เออเหยียบซ้ำเลยขโมยบ้านเหรอขโมยบ้านเหรอฮะไอโอ้โหตบผมโอ้ยแกโดนขังแล้ว <laughs> ฮ่า
นี่คุณหลบข้างหลัง
อือหือโอ้โหคุณไออีเกียตัวจิ๋วตบมันไม่ได้ด้วย
คุณคุณนั่งตุ๊กตาแทนผมไปก่อนนะ เพราะว่าเลือดตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวคือคือมันไม่กระโดดเอาจริงดูดิมันไม่กระโดดอะไปไปเหยียบซ้ำด้วย
คุณช่วยผมด้วยผมเข้าบ้านไม่ได้
ก็เข้าไปทำไมเข้าไปก็ตายอยู่ดีอะโอ้โหคุณตายละโอ้โอ้โอ้ยผมว่าจะตายเพราะไอ้อีเกียตัวนี้นั่นแหละเฮ้ย
คนไทยบาว
ตกใจ โอ้มันมาละ
คุณทู
ขึ้นได้ไหม
องบุอันยองอันโซ
อุ้ยอีเกียอีเกียมาทำอะไรเนี่ยเลยตัวนี้จะตบไม่ได้เลยนะจริง
สุดไอคิวทุกตัว
ศูนย์ไอคิวอ่ะทุกคนดูดิศูนย์ไอคิวโอ้โหแล้วศูนย์ไอคิวเออโอ้อยู่แต่บ้านนะ
คนสร้างเขาอาจจะสงสารเราที่แบบ เฮ้ยผมตายสามรอบติดกัน
จริงเหรอ
บี ซี บ้านมันไกลเกินไป
Because บ้านมันไกลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้มันตกไปข้างล่างเองมันก็ทำอะไรไม่ได้
ห้าร้อยก็ยังได้อยู่ ดีกว่ารีเซ็ตไปเรื่อยๆ
ออกไปเลยผมหนีก่อนละหนีมันก่อนโอ้โอ้โอ้ย
คนไทยบาบุ
ตอนนี้ผมไม่รู้นะว่าทุกตัวมันหายไปไหนแล้วผมจะเดินตามอีเกียเดินตามอีเกียโอ้โหเดินตามไม่ได้เลยมันรู้ตัวทันผลักมันไปก่อนโอ้ยจะตายแล้วอะถ้าโดนตบอีกรอบนึงก็ไม่น่าไปเลยโอ้ยโอ้ยผมไปลองไปดูอีกตึกหนึ่งดิว่ามันอยู่สงบสุขกันไหม
ผสมสูบกันไหม
สงบสุขอุ้ยไอตัวนี้มันก็ย้ายบ้านมาอยู่ตรงนี้นี่นะเฮ้ยบ้านมันก็สวยนะเอาจริงผมขอมาอยู่บ้านมันชั่วคราวแล้วกันโอ้โหเปิดบ้านให้ฉันหน่อยโอเคขอบคุณมาก
โอ้ยเหลืออีกกี่นาทีเนี่ย
อือหือคือบอกว่าค่ำคืนมันช้ามากอะเอาจริงอุ๊ย
โอ้ nice
เผลอหล่นขนาดตกจากตึกสูงยังมาบริการต่อได้
อันนี้นะคะจะเป็นโต๊ะสำหรับ Family นะคะ ส่วนใครที่มาคนเดียวนะคะ ก็นั่งนั่งนั่งสองอันนี้ก็ได้นะคะเนี่ย
<laughs> เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีคนเพราะฉะนั้นผมก็นั่งตรงนี้ได้ใช่ไหม
อย่าครับ
ผมขอนั่งตรงนี้นะ
ให้คนมานั่งโต๊ะข้างหน้าค่ะ เพราะว่า ข้างหน้าลืมลืมประดิษฐ์สิ่งสิ่งสิ่งที่ให้นั่งคนเดียวค่ะ